เจอกันอีกแล้วนะครับ แคปตัวเตี้ยหน้าซิ่งออกรถศูนย์บาท คันนี้โคตรสวยขับฟรีอีก สาม เดือน ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะแคปตัวเตี้ยแต่งซิ่งอยู่สักคันหนึ่งนะฮะลองดูเป็นคันนี้ก่อนนะครับ แต่งสวยเครื่องเดิม รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับ อันนี้เรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพอยู่แล้ว นั่นก็คือเจ้า Z Edition Smart Cab ตัวเตี้ยคันนี้นะครับ ซึ่งสำหรับตัวนี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นกันเยอะแล้ว เราไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยแล้ว เพราะว่าปัจจุบันตอนนี้มันจะเป็นตัว minor change ไปหมดแล้วถูกต้องใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่ว่า Rocco ต้องถูกตัดออก ไม่ใช่ว่า เอ สี่ ต้องถูกหายจากสารระบบ ตัวนี้ยังสวยอยู่ และยังครองใจหลาย ๆ คนอยู่แน่นอนนะฮะ แคปเนี่ยเราจะมีการบอกลูกค้าอยู่ตลอด เราจะมีการแนะนำกับลูกค้าอยู่ตลอดว่ารถอย่างพวกนี้เนี่ยมันสามารถพลิกแพลงได้หมดนะฮะ มันไม่ต้องอะไรกันเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวการจัดไฟแนนซ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวโปรโมชั่น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวรถ สามารถพลิกกลับหน้ามือเป็นหลังมือได้ หรือว่ากลับจากหลังมือมาเป็นหน้ามือ ก็สามารถทำได้ทั้งหมดนะฮะ ซึ่งตัวรถแบบอย่างพวกนี้ไม่มีคำว่าตายตัวนะฮะ เพราะนั้นมันจะไปเกี่ยวพันกับในเรื่องตัวรถที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์ หรือว่าแคปที่สามารถส่งตัวมันเองได้ มันจะเป็นแบบนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างเราดูเป็นแบบ standard เลย รถบ้านปกติใช้งานในชีวิตประจำวันขับไปทำงาน ขับไปส่งแฟน ขับไปเที่ยวต่างจังหวัดแค่นี้คันเดียวจบและเป็นรถปีใหม่ด้วยนะฮะ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งตัวนี้ปี ยี่สิบ นะครับ เป็นสีขาว Z Edition แคปตัวเตี้ยนะครับ หลายคนก็น่าจะเห็นในเรื่องตัวหน้าแล้วก็โป่งซุ้มล้อ น่าจะดูกันออกแล้วว่าระหว่าง Z Edition กับตัวที่แปลงหน้านะครับ มันมีข้อสังเกตกันแบบง่ายมากนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นตัวประมาณนี้ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็น J พัท มันจะมีออกมา สอง ตัว J พัท แล้วก็จะมีตัว E ตัว G ไม่มีนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ สำหรับ Revo เนี่ยเราคุ้นชินกับตัวรถพวกนี้บ่อยนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเก็บเป็นตัวแบรนด์หลักไว้เยอะนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวปี สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ ขึ้นไป เท่ากับว่า สองจุดสี่ มันจะเปลี่ยนจากตัว ห้า เกียร์มาเป็นตัว หก เกียร์นะครับ สอง จี ดี นะฮะ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบสาม นิวตันเมตร กับตัวเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีด แต่ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับ Z Edition ตัวโฉมใหม่ มันจะแตกต่างกันในเรื่องตัวระบบหัวฉีดนะฮะ ซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็น Direct Injection แต่ถ้าเกิดยังเป็นตัวใหม่มันจะเป็น Direct Injection แบบ ไอ อาร์ ประมาณนี้นะครับ เครื่องเดิม เกียร์เดิม โครงสร้างเดิมนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ หก เดือน หนึ่งหมื่น กิโล แล้วก็ ฟรีรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นานอีก หนึ่ง ปี เราจะเห็นได้เลยฮะซอกด้านในตัวรถสีด้านในเนี่ยคือมันแห้งนะครับแล้วก็รอยปั๊มโตโยต้าใต้ฝากระโปรงอยู่ครบน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะฮะแล้วก็ตัวแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างครบหมดคานบนคานล่างเดิมนะครับอย่างแบบนี้เราสามารถซื้อได้เพราะว่าอะไรหนึ่งคือเป็นตัวรถปีใหม่สองคือมีการรับประกันหลังการขายสามคือมีของแต่งให้ครบแล้วรอบคันไม่ต้องทำอะไรเพิ่มสี่ถ้าเกิดดูเป็นทางเลือกไว้เราทำให้รถถูกต้องตามกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำได้ที่ร้านนี้ร้านเดียวแน่นอนนะฮะคราวนี้พามาดูตัวด้านข้างกันบ้างสำหรับตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีโป่งซุ้มล้อแบบนี้เห็นไหมฮะมันจะเป็นตัวโป่งที่มันใหญ่นะฮะเพราะนั้นตัวนี้เขาจะเรียกกันในแบบอีกอย่างก็คือเป็นรถกระบะแคปตัวเตี้ยหรือว่าเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยที่มีโป่งเป็นตัวสูงซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างเราใส่สิบครึ่งนะครับก็คือจะเป็นตัว สิบจุดห้า หรือว่า สิบเอ็ด ถ้าเกิดวัดกันจริงๆเอายางแบบบางๆหน่อยนะฮะไม่ล้นออกมาจากซุ้มล้อแน่นอนนะครับแต่ที่เราใส่อยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว ที อี สามสิบเจ็ด หยอดแดงตัวนี้เนี่ยข้างหน้าจะเป็นตัวเก้าครึ่งนะครับแล้วก็รัดด้วยยางปี สองพันยี่สิบสอง ยางจะเป็นไซส์ซีรีส์สองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด คู่หน้าตรงนี้คือเรามีการเบิกให้ใหม่อยู่แล้วนะฮะข้างหน้านี่ก็ประมาณสามนิ้วสอดนะครับเพราะนั้นตัวนี้เนี่ยจะมีการตัดสปริงให้มันเตี้ยลงนะครับทรงมันจะได้ดีขึ้นทรงจะได้สวยขึ้นอันนี้อ่านว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะเพราะว่ายังเป็นสเต็ปวัยรุ่นเลยแม็กต้องมียางต้องเฟี้ยวทรงต้องได้นี่ประมาณนี้นะครับส่วนเดี๋ยวจานบงจานเบรกมันอาจจะเปื้อนนิดนึงตรงนี้เราก็จะมีการเจียให้ใหม่ไม่ใช่ของที่มันยากอะไรเกินไปเพราะว่าถ้าเกิดอย่างแบบนี้คุณลูกค้ามาดูคุณลูกค้าก็ต้องขอให้ทำอยู่แล้วเพราะนั้นนี้ไม่ต้องร้องขอเราทำให้ก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างตัดด้วยโครเมียมแบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็นตัว J พัทภาษีหกเจ็ด สองมกราโอ้โหยาวๆนะฮะตัวนี้ส่วนสำหรับฟิล์มเนี่ยบังลมหน้าเป็นฟิล์มธรรมดาแต่ด้านข้างเนี่ยจะเป็นตัวเบอร์ สี่สิบ นะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะไม่ได้ทึบมากใสกำลังพอดีแต่ถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้เบอร์หกสิบ แปดสิบอยากให้มันทึบไปเลยอะไรอย่างพวกนี้เดี๋ยวตรงนี้เรามาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นตัวองค์ประกอบที่หลายๆคนอยากจะอยากได้และหลายคนอยากจะไม่ชอบมันก็แล้วแต่ทางเลือกเห็นไหมฮะเรื่องแค่เล็กๆน้อยๆแบบนี้มันก็สามารถสับปรับเปลี่ยนกันได้หมดอยู่แล้วหรือจะเป็นตัวล้อแม็กเนี่ยถ้าเกิด ที อี ลายนี้ไม่ชอบไม่เป็นไรครับเราสามารถเปลี่ยนเป็นตัวลายอื่นได้แม็ก standard ห้ารูห้าก้านจะเป็นแปดครึ่งเก้าครึ่งสิบครึ่งอันมีให้หมดเลยนะฮะคราวนี้อันพามาดูตัวด้านข้างกันบ้างสำหรับอย่างรถพวกนี้ดูง่ายแต่ถามว่าทำไมถึงต้องให้ดู เพราะว่าในเรื่องตัวการชนเนี่ยถ้าเกิดด้านหน้าเราผ่านมาแล้วในหนึ่ง station เราจะมาดูใน station ที่สองต่อเนี่ยตรงนี้ก็ต้องไม่มีการชนเหมือนกันรถเนี่ยมันบังคับไม่ได้ว่าให้ต้องชนหน้าอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้อาจจะมีชนข้างมีชนตูดมีชนท้ายเพราะนั้นเราก็ควรที่จะดูด้วยสีเดิมต้องเป็นแบบนี้องศาในการเปิดประตูต้องได้แบบนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องและเป็นของเดิมจากโรงงานต้องเป็นแบบนี้ส่วนด้านในนะฮะ เอ บี เอส เมื่อกี้เราก็เห็นกันไปแล้วนะครับภายในก็จะมีเป็นตัว Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยให้สามใบเครื่องเล่น ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะเกียร์ธรรมดาแต่ว่าสำหรับตัวปุ่ม Eco Mode Power Mode ตัวนี้คือยังไม่ได้มีมาให้แต่ถ้าเกิดมันเป็นออโต้นะฮะถ้าเกิดเปลี่ยนจากตัวเกียร์ธรรมดาเป็นออโต้ปุ๊บมันจะมี Eco Mode Power Mode นะครับนี่แหละครับอันนี้คืออย่างหนึ่งที่มันทำมาได้ไม่ค่อยจะเหมือนกันเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเกียร์ธรรมดาเป็นตัว E ปุ๊บจะมี Eco Mode Power Mode แต่ถ้าเกิดอย่างเป็นตัว J Plus มันจะนับว่าเป็นเหมือนกับตัวเริ่มต้นแต่มันคือ Z Edition มันจะไล่กันแบบนี้นะครับหลายคนทราบหลายคนไม่ทราบไม่เป็นไรนะครับอันแนะนำให้ได้เพราะว่าส่วนหนึ่งในการฟังเรื่องของแบบนี้มันอาจจะเป็นช่วยในการตัดสินใจในการเลือกซื้อตัวรถทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดทุกอย่างเป็นไปได้หมดเพราะนั้นอันไม่เคยเบื่อเลยในการแนะนำให้กับลูกค้าทุกๆคนได้ฟังรายละเอียดของตัวรถในแต่ละคันตรงนั้นเพราะนั้นตรงนี้อันของเดียวขอให้อันแนะนำนะครับขอให้เรียกอันมาเดี๋ยวตรงนี้อันจัดการให้ส่วนสำหรับตัวการจัดไฟแนนซ์นั้นคุณลูกค้าไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าอย่างแบบนี้เรากล้าพูดได้เต็มปากเลยได้ยอดจัดไฟแนนซ์ที่เยอะมากติดอันดับ top ๆของประเทศเลยก็ว่าได้เพราะว่าอย่าง Z Edition เราไม่ได้มีคันนี้คันเดียวตัวใหม่เราก็มีตัวนี้เราก็มีเพราะนั้นออกรถศูนย์บาทได้นะครับ ตัวกระบงกระบะท้ายเลยอย่างพวกนี้ก็เดิมนะฮะ ล้อก็จะเป็นตัวสิบครึ่งสำหรับตัวล้อหลังแล้วก็รองกล่องโหลดไว้สองนิ้วสำหรับยางเนี่ยจะเป็นตัวยางหนา สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับสติกเกอร์ด้านข้างฝาท้ายนะครับมีให้ครบ แล้วก็ตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแต่สำหรับตัวที่เป็นโลโก้ที่ แปดสิบสอง เอ็ม แบบนี้เนี่ย มันไม่ได้มีเป็นตัวสติกเกอร์ Z Edition มันไม่ได้มีเป็นตัวโลโก้ Z Edition เหมือนกับสติกเกอร์แบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็นสติกเกอร์มันจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดเรามองดูสำหรับตัวใหม่เนี่ยก็จะมีแบบนี้ทั้งหมดแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นในรหัสโฉมที่เขาเรียกว่า J อยู่นะครับหรือว่า ดี เอ็น เอ ที่ยังเป็นตัว เจ อี จี จะไม่มีตรงนี้ถ้าเกิดไม่ใช่ถ้าเกิดไม่ใช่ Z Edition แท้อ่าแบบนี้นะครับคราวนี้เราสรุปกันเลยดีกว่าง่ายๆไม่ยุ่งยากอยู่แล้วออกกันที่ร้านไม่มีอะไรยากครับตัวนี้ปี ยี่สิบ เป็น สิบเก้าจุดยี่สิบ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน อันขายแค่นี้พอฮะไม่เอากำไรอะไรเยอะมากขอแค่ ห้าแสนสอง หมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันยี่สิบ รถอายุ สาม ปี ใช้งานโคตรน้อย รถสภาพป้ายแดง ไม่หลักหมื่น และรับประกันเครื่องเกียร์ให้ หก เดือน หมื่น กิโล คราวนี้ตรงนี้มันอาจจะยังไม่ว้าวที่สุดนะฮะ ในราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทตรงนี้สำหรับคุณลูกค้าที่มีเครดิตและไม่มีเครดิต หรือว่ารายได้อาจจะต่ำกว่า หมื่นห้าพัน บาทนั้น ออกได้ศูนย์บาทแน่นอน confirm แต่ถ้าเกิดรายได้อาจจะต่ำกว่า หมื่นห้าพัน บาท อาจจะต้องมีการ ใช้คนค้ำนะฮะหรือว่าคนกู้ร่วม หรือถ้าเกิดอย่างคนที่ไม่มีเครดิตก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวยอดจัดไฟแนนซ์มันได้เยอะ เราอยากขายเราไม่ได้อยากเก็บไว้ เราอยากให้คุณลูกค้ามีรถใช้ เราอยากใช้รถมันหมุนวนเวียนแบบนี้ไปตลอดนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดที่กำลังหา Z Edition แคปตัวเตี้ยแบบนี้ใช้งาน บอกกับอันได้เลย เดี๋ยวอันจัดการให้ หรือจะใส่ตู้ใส่ข้อก็ทำได้ อันจะจดทะเบียนลงเล่มให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะนั้นตรงนี้ใช้เป็นตัวรถที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์ก็ได้ หรือจะใช้เป็นตัวรถบ้านปกติทั่วไปแบบนี้ก็ได้นะครับ ดูคลิปนี้มาจอง สามร้อย ขับฟรี สาม เดือน ฟรีจัดโอนหมื่นหนึ่งฟรีภาษีและก็พรบไม่ต้องใช้เงินออกรถ อันนี้เน้นย้ำเลย มาครับ คันนี้พร้อมให้กับคุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของแล้วสำหรับในเดือนมีนาคมนี้ ก่อนกลับบ้านสงกรานต์ต้องมี Z Edition ใช้ไว้ในครอบครัวแน่นอน ฝากไว้ด้วยนะฮะ สนใจก็ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรง รีบติดต่อเข้ามาได้เลย และเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ร้าน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ